ระหว่าง ข้ามโขงนะครับดงรักกุ้งเผากับนกเป็ดในนามนะครับอาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์ก็ขอเป็นเที่ยวหลัง
น้ำตาเสือแหมสื่อน่ารักครับ ข้ามเขตนงรักกุ้งเผาทุงครับ ข้ามเขตดาบชิดพระแก้ว เดี๋ยวนี้ศิลปะแม่มวยไทยเนี่ยกระชอนไปทั่วโลกครับนะครับ ก็ทางสื่อต่างๆเนี่ย ให้การยอมรับ ในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทย สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำครับช่วงนี้นะครับน้องๆก็ แผ่นละสามแสนแผ่นละเจ็ดแสนนะครับ สร้างทุนมาได้ทันทีเลย วางขวานิ่มๆครับนี่ ข้ามเขต แดงน้ำเงินน้ำตาเสือ ทีมงานนพเกาะนี่ก็นักมวยในค่ายก็เยอะแยะมากมายนะครับทีมงานดาบชิดพระแก้วก็เยอะครับ ถือว่าค่ายใหญ่มาตรฐาน อยู่ที่อูโลกกับตำบลพระแก้วแหม ให้ชกสามยกครับคู่นี้ครับ ออกอาวุธให้เน้นๆเลยครับเน้นๆเลยแหมเขาเรียกว่าฟอร์มยาหลักครับตรงนี้ ศิลปะสวยงามครับเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ ใช้ลูกถีบที่สวยงาม แล้วก็ตะวันฉายอีกตัวหนึ่งครับ ทีมดีทีมแกแม่ซ้ายขวาแทงขวา ลูกพระราดูลงทำได้สวยครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ระหว่าง ข้ามโขงนะครับดงรักกุ้งเผากับนกเป็ด
กับเหมือนกับอื้อๆนะครับปรับให้เสียงชัดขึ้นนิดหนึ่งนะครับ พูดเสียงแหลมๆขึ้นเลยครับ จะได้ชัดจะได้แจ่มพี่น้องจะได้ฟังกันชมกัน เดินเข้าใส่ครับ หมูโลกด่วน เสียบดอกนี้แทงขวาจับมาเน้นๆครับตรงนี้ตี ดึงเข้ามาครับ
ต้องเสียใจครับยังมีโอกาสครับไปฟิตไปซ้อมและเตรียมพร้อมร่างกายสู้ใหม่นะครับ
ครับ
เราให้โอกาส คู่ต่อไปช้างเผือกเกียรติหมู่สี่
โอ้เก่งมาก
นะครับ
โรงเรียนไหนครับโรงเรียนไหนโรงเรียนไหน
พบกับทางด้านเพชรร่มเกล้าสิทธิ์เจแอน
ฮะ
เอาละครับคู่นี้ขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติครับท่านสุรินทร์ทองแดงครับนี่
โอ้เก่งมากอายุเท่าไหร่ โอ้เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
สุรินทร์ทองแดงครับ ท่าน